สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะนำคลิป reaction ตัวอย่างอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์เรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นภาพยนตร์จากทาง Netflix ค่ะ เป็นเรื่องที่มิ้นรอคอยมานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอมิ้นรู้ว่าพี่อาโปจะมาเล่นเป็นตี๋ใหญ่เนี่ยมิ้นก็ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ รอมาประมาณปีหนึ่งได้นะคะและในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เพราะว่าวันที่ 13 พฤศจิกายน เราจะสามารถรับชมเรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรได้ทั่วโลกเลยนะคะ ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างพร้อมกันค่ะทุกคน ไปกันเลย มาเริ่มดูตัวอย่างกันเลยนะคะ
ขอรบกวนเวลาทุกท่านเล็กน้อยนะครับ ทรัพย์สินมีค่าของพวกท่านส่งมาให้หมดครับ
ตี๋ใหญ่ คนจำชื่อมันได้มากกว่านายกซะอีก เป็นดาราหน้าหนึ่งบนหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ข่าวประโคมว่ามันมีคาถาอาคม
ณปิดตา
ฆ่าไม่ตาย หายตัวได้
นะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ
เราจะบุกเข้าบ้านทันที ไป ที่ตีหนีไปได้นะพวกลือเชื่อว่ามันมีวิชาอาคมใช่ไหมก็เพราะพวกลือคิดแบบนี้มันถึงได้พลาด
เรื่องไอ้นี่ต้องจบให้เร็วที่สุดว่าอยากให้ลือจับตาย
บูระห่ำ
ทุกที่ที่
อาโปเป็นตี๋ใหญ่
ไอ้เลิกจะอยู่ตรงนั้นเสมอ
ต่อจากนี้จะไม่มีใครทำร้ายมึงกับกูได้อีก
มีใครเห็นนายตีและพวกบ้างพวกลือยังเงียบอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่
มึงอยู่ดูแลดาวไปนะ ดาวต้องการ
ไอ้พวกนักข่าวเขียนถึงมันอย่างเป็นพระเอกและใครล่ะเป็นผู้ร้ายก็วัวกันลือนี่ไง
ว่าจะทำให้พวกลือเห็นเองว่าวิชาอาคมก็แค่เรื่องแหกตา
กูจบทุกอย่างภายใน5 นาที
คือแบบโคตรจะไล่ล่า โอ้โห ถ้ายิงปืนอย่างเท่ถ้าพี่เท่งปะ
พวกมึงอย่าเพิ่งทำอะไรจนกูจะไปถึง
แค่มึงชี้ตัวไอ้ตีให้กูกูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมึง
กูอยากปล้นอีกสักครั้งว่ะเพื่อนทำทุนไปตั้งตัวที่อื่นกัน
พวกเราต้องรอด
ไปตามดวงไม่ห่วงชีวิต แล้วแต่พรหมลิขิตชีวิตไป
เพลงดีนะเนี่ย
จะปล้นอีกทำไมอ่ะ
มึงดูแลดาวให้กูที
ไอ้ตียอมมอบตัวซะ
ที่มึงแคล้วคลาดไม่ใช่เพราะมึงดวงแข็งแต่เพราะเพื่อนมึงนี่ถือเป็นวิบากกรรมที่พวกมึงจะต้องรับไว้
โอ้สนุกตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรที่ Netflix เท่านั้น 13 พฤศจิกายน รอชมเลยค่ะ น่าดูมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ทำให้เห็นพี่อาโปในบทบาทที่ใหม่มากขึ้น แล้วก็พลิกคาแรคเตอร์ไปจากเดิมเยอะเลยค่ะ อย่างตอน KinnPorsche The Series พี่อาโปแล้วเป็นพอสเป็นหัวหน้าบริการก็มีการเรียนคิวบูเยอะทำให้ต้องตัวหนามากขึ้น มีความแข็งแกร่งจะได้ดูเป็นหัวหน้าบริการเหมาะสมกับการมาปกป้องคุณคินนะคะ ส่วนแมนสวงเรื่องนั้นก็ต้องลดน้ำหนักทำให้ตัวเล็กลงจะได้เหมาะกับการเป็นนายรำแล้วก็มีการเรียนรำอย่างจริงจัง ส่วนเรื่องล่าสุดชาเดอะซีรีส์เป็นดร.ตรินเรื่องนั้นพี่อาโปก็เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์ บุคลิกก็จะต้องนิ่งมีความสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่พอมาเป็นตี๋ใหญ่คือแบบ ไว้หนวดไว้เคราผิวเข้มๆคือแบบโหดุดันมาก มันจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่แฟนคลับสงสัยว่าทำไมพี่อาโปไว้หนวดยาวขนาดนี้ เขาก็เลยแบบให้สัมภาษณ์แบบขำๆว่าอ๋อช่วงเนี้ยที่โกนหนวดหาย แล้วพอเหมือนมีโปรเจกต์กับน้องเนยเป็นโปรเจกต์ของททท.นะคะที่เป็นไปท่องเที่ยวพี่อาโปก็บอกว่าอ๋อตอนเนี้ยหาที่โกนหนวดเจอแล้วนะก็คือเหมือนเป็นช่วงที่ถ่ายตี๋ใหญ่จบแล้วก็เลยสามารถกลับมาหน้าเกลี้ยงเกลาได้เหมือนเดิมก็คือตอนนั้นมันก็แบบเฮ้ยทำไมเขาถึงไว้หนวดเข้มขนาดนี้ก็คือสงสัยก็คืออ๋อตอนนั้นน่ะเป็นความลับอยู่เพราะว่ากำลังถ่ายภาพยนตร์เรื่องตี๋ใหญ่อยู่นะคะแล้วมันมีเรื่องที่มิ้นอยากจะเล่าค่ะคือมันเป็นความบุญมีแต่กำบังของมิ้นเองแหละ คือภาพยนตร์เรื่องตี๋ใหญ่นะคะเขามีคิวที่มาถ่ายที่โพธารามด้วยค่ะแล้วมิ้นเป็นคนราชบุรีมิ้นอยู่ที่อำเภอบางแพก็ห่างจากโพธารามไม่ค่อยเยอะพี่อ๋อมก็บอกว่า หลานสาวกับน้องสาวของอาภพเนี่ยไปเป็นเอ็กต้าให้กับเรื่องนี้ คือตอนนั้นน่ะยังไม่รู้นะคะว่าถ่ายภาพยนตร์เรื่องอะไรรู้แต่ว่าไปเป็นเอ็กต้าให้กับกองนี้แล้วก็มีนักแสดงคือพี่อาโปกับพี่ก้าวก็แบบ อาโปในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีไม่กี่คนหรอกแล้วคนที่เป็นนักแสดงมินก็คิดอยู่คนเดียวก็คือพี่อาโปณัฐวิญส่วนพี่ก้าวมินก็คิดว่าอ๋อพี่ก้าวผู้หญิงงั้นก็คงเป็นพี่ก้าวสุภัสราก็อย่างที่คิดค่ะเพราะว่าเราก็ได้เห็นพี่อาโปณัฐวิญกับพี่ก้าวสุภัสราในเรื่องนี้ แล้วคือมิ้นมารู้ตอนที่แบบ เขาดับเอ็กต้าครบแล้วคือแบบเสียดายมากมิ้นแบบโอ้คือเขามาจังหวัดเราแต่ว่าเราไปไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้วแต่ก็ดีใจที่ว่าเขาได้มาถ่ายที่ราชบุรีเพราะว่าตี๋ใหญ่เนี่ยพื้นเดิมก็เป็นคนดำเนินสะดวกนะคะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วคุณยายของมิ้นเนี่ยก็เป็นคนดำเนินสะดวกด้วยคุณยายก็บอกว่าบ้านของคุณยายเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านตี๋ใหญ่เลยมิ้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณยายเคยเจอหรือเปล่าเพราะตอนนั้นคุณยายก็ยังเด็กมากๆก็เป็นความเสียดายนิดนึงค่ะที่เขามาถ่ายที่โพธารามแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปแต่คือตอนนั้นน่ะมันเป็นความลับอยู่มิ้นก็ไม่ได้บอกใครนะคะบอกแค่แบบเพื่อนที่สนิทจริงๆแต่ว่าไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลแต่ว่าในเมื่อตอนนี้ภาพยนตร์กำลังจะออกแล้วแล้วก็คงสามารถพูดได้แหละเนาะ มินก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ของ Netflix มานะคะว่าทำไมตี๋ใหญ่คนนี้เขาถึงใส่แว่นสีเหลืองทั้งที่ตี๋ใหญ่ภาคก่อนๆเนี่ยเขาใส่แว่นตาสีดำกันก็จะบอกให้ทุกคนได้รับรู้นะคะคือมินเคยฟังสัมภาษณ์ของพี่อาโปพี่อาโปเคยบอกว่าพี่อาโปมีโอกาสได้ทำตัวละครสร้างคาแรคเตอร์แล้วก็ ออกแบบชุดให้กับตี๋ใหญ่คนนี้ค่ะ แล้วเขาคิดว่าตี๋ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ต้องการที่จะปิดบังความรู้สึกในใจ ก็เลยเลือกที่จะใส่แว่นตา เพราะว่าอยากจะปิดบังแผลเป็นบนใบหน้า ปิดบังสายตาด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ยังจะอยากมองเห็นสิ่งภายนอกอยู่ ก็เลยเลือกเป็นแว่นตาสีเหลืองค่ะ เพราะว่าสามารถปิดบังใบหน้าปิดบังสายตาได้ แต่ว่าก็ยังมองเห็นสิ่งรอบข้างได้อย่างชัดเจนอยู่นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของแว่นตาสีเหลืองค่ะ คือหลายคนก็จะคุ้นกับแบบแว่นเรแบนสีดำ แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นตี๋ใหญ่เวอร์ชันที่ฉีกไปจากที่ทุกคนเคยรู้จักนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยค่ะ
คือเชื่อว่าเด็กยุคหลังเขาก็คงไม่รู้จักกันแหละ มันก็เป็นการถ่ายทอดในอีกมุมนึงในความเป็นคนของตี๋ใหญ่ ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วการที่เขาเป็นอาชญากรเนี่ย เขามีมุมความเป็นมนุษย์ยังไงทำไมเขาถึงต้องทำแต่เขาผ่านมาบ้าง แล้วการเลือกใช้ชีวิตของแต่ละอย่างเขาอ่ะมันเป็นไงบ้าง เราเลยหยิบแว่นเหลืองขึ้นมาว่า จริง ๆ แล้วอ่ะเขาอ่ะอยากจะปิดพรางความรู้สึกต่างๆ แต่เขาก็ยังอยากมองเห็นบางอย่างอยู่ ที่เขาเลยโปเลยเลือกใช้แว่นสีเหลือง เพราะแว่นสีเหลืองอ่ะมันสามารถมองตอนกลางคืนเห็นได้ชัด
คือมิ้นท์เป็นคนที่ชอบดูแนวแอคชั่นอยู่แล้ว แล้วยิ่งพอพี่อาโปมาเล่นนะคือแบบโอ้โหยิ่งเพิ่มความอยากดูมากขึ้นไปอีกค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิ้นดีใจ คือปกติพี่อาโปจะเล่นเป็นแบบซีรีส์วายซีรีส์เกย์ซึ่งก็จะมีฐานแฟนคลับทั้งไทยทั้งต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ส่วนมากก็จะเป็นสายวาย แต่พอเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรก็จะมีฐานแฟนคลับใหม่ๆมากขึ้น อย่างคนที่เขาชอบดูหนังแอคชั่นชอบดูอะไรที่มันบู๊ระห่ำแบบจอมโจร คือจะมีแฟนคลับผู้ชายมากขึ้น ก็จะทำให้สามารถตกคนเข้าด้อมได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเรื่องฝีมือการแสดงเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยค่ะพี่อาโปตีบทแตกกระจุยทุกเรื่องอยู่แล้ว แล้วก็รู้ว่าเรื่องนี้พี่อาโปก็ทุ่มเทแล้วก็ลงทุนเปลี่ยนลุคขนาดนี้ก็อยากจะให้มีความเป็นตี๋ใหญ่ได้มากที่สุดค่ะมิ้นก็จะรอติดตามนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าดูแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยค่ะมิ้นก็ขออวยพรให้ทีมงานและนักแสดงทุกคนนะคะ ขอให้ภาพยนตร์เรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรประสบความสำเร็จมีคนสนใจเยอะๆค่ะ จากการที่มิ้นดู ตัวอย่างอย่างเป็นทางการมาเนี่ยมิ้นว่าเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็แบบโอ้โหระเบิดภูเขาเผากระท่อมคือมันน่าดูมากๆแล้วก็จะรู้จักตี๋ใหญ่ในมุมมองต่างๆมากขึ้นด้วยค่ะ ไว้เดี๋ยว 13 พฤศจิกายนเจอกันแน่นอนค่ะ Netflix อย่าลืมมาดูกันนะคะ บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน